กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะฮะอ่ะง่วงนอนอีกแล้วโอ้เอามาให้อีกกินอีกสองเม็ดนะคุณผู้ชมนะฮะสำหรับดีไนท์คุณผู้ชมนะฮะดีสำหรับสมองดีต่อร่างกายแล้วก็ดีสำหรับคุณมันดียังไงคุณผู้ชมมันหลับเต็มอิ่มนอนเต็มตื่นนะฮะ
ครับ
ผลิตภัณฑ์ตัวนี้เจ้าของเขาการันตีอยู่แล้วเพราะเขาทำคลินิกประสบความสำเร็จนะฮะนอนเนี่ยโอ้โหหลับหลับลึกหลับสบายสาเหตุที่มันหลับลึกหลับสบายเพราะว่าสารสกัดของเขาเนี่ยใส่สารสกัดที่ต้องบอกไว้ก่อนว่าเป็นพรีเมียม
ครับ
ก็คือ แอล ทีอะนีนนะฮะ แอล ทีอะนีนจะออกฤทธิ์คล้ายกัญชง
ครับ
นะทำให้สมองของเรารู้สึกโล่งปลดเขาเรียกว่าปลดปล่อยรู้สึกผ่อนคลาย
อืม
เวลาเรานอนไม่หลับเพราะว่าหนึ่งเราเครียดนะฮะเราเครียดเราก็จะนอนไม่หลับแต่ถ้าเกิดสมองเราผ่อนคลายเสร็จปั๊บเนี่ยเราก็จะนอนหลับสบายสารสกัดอีกหนึ่งตัวก็คือกาบานะคุณผู้ชมนะฮะจะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยผลิตสารตัวหนึ่งออกมาเวลานอนหลับนะฮะเพื่อมาซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของร่างกายนี่ก็คือโกรทฮอร์โมนนั่นเองนะฮะ
ครับ
และลดความวิตกลดความกังวลทำให้หลับลึกนะฮะ
อืม
อีกหนึ่งตัวก็คือวิตามิน บี สิบสอง ดูแลระบบประสาทด้วยนะฮะการจะหลับไม่หลับก็ระบบประสาทสำคัญด้วยเช่นเดียวกันตัวนี้บำรุงประสาทด้วยเช่นเดียวกันวันนี้นะฮะอยากนอนเต็มตื่นนะฮะหลับสบายนะคุณผู้ชมนะฮะเพียงสองเม็ดต่อคืนก็พอนะฮะ
ครับ
สำหรับดีไนท์มาพร้อมโปรโมชั่นที่ไม่แพงเลย
โปรโมชั่นวันนี้นะครับสำหรับรายการเรารายการเดียวรีบแคปหน้าจอได้เลยนะครับกับ ดี ไนท์ นะฮะหนึ่งกล่อง ดี ไนท์ มีสิบแคปซูลด้วยกันนะครับแต่ถ้าวันนี้คุณซื้อ ดี ไนท์ หนึ่งกล่องแล้วแถมให้อีกหนึ่งกล่องเป็นสองกล่องนะฮะราคาเพียงแค่สามร้อยแปดสิบบาทเท่านั้นใครสนใจเบอร์ขึ้นด้านล่างแล้วกับ ดี ไนท์ นะครับศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด หก เก้า สี่ หก เก้า สามนะครับหรือว่าที่ ไลน์ แอดครับพิมพ์ไซนะครับตามด้วย ดี ไนท์ นั่นเองและจัดส่งฟรีทั่วประเทศนะครับ ดี ไนท์ นั้นดีต่อสมองดีต่อร่างกายและดีต่อคุณนั่นเองนะครับ
อ้าวนะครับมากันที่ข่าวบันเทิงต่อกันเลย
เราไปดูคุณหมอเรวัตแซะแรงรัฐบาลเกาะชายกระโปรงลิซ่าโอ้โหพาดหัวข่าวมาแบบนี้หลายคนสนใจว่าเกิดอะไรขึ้น
ฮะ ค่ะ
เพราะทางด้านของนายแพทย์เรวัตเองเนี่ยนะครับเป็นสสบัญชีรายชื่อและก็รองหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทยกล่าวถึงกรณีที่กระทรวงการท่องเที่ยวและก็กีฬาเนี่ยนะครับโดยสำนักงานการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยได้มีแผนดึงตัวทางด้านของลิซ่าวง
ค่ะ
BLACKPINK เนี่ยมาร่วมงานเคาน์ดาวน์ปีใหม่นะครับที่ภูเก็ตเนาะปลายปีก็บอกว่าต้องแสดงความสามารถนะรัฐบาลเนี่ยต้องแสดงความสามารถนะหมอเรวัตบอกแบบนี้อย่าไปเกาะชายกระโปรงลิซ่าซึ่งการเปิดประเทศมีความจำเป็นต่อเศรษฐกิจของไทย
ฮะ ค่ะ
ความสำเร็จในการเปิดประเทศไทยเนี่ยขึ้นกับแผนที่จะดำเนินอย่างเป็นขั้นเป็นตอน
ค่ะ
และมีไทม์ไลน์ที่ชัดเจน
ค่ะ
นายแพทย์เรวัตก็บอกอีกบอกว่าวัคซีนเนี่ยคือตัวชี้วัดสำคัญของความสำเร็จในการเปิดประเทศนะ
อ่า
เช่นการฉีดวัคซีนครบโดสต้องมากพอไม่ใช่ต่ำอย่างไทย
ต้องเกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
อ่าโดยเฉพาะกลุ่มผู้สูงอายุกับผู้ที่มีโรคประจำตัวเจ็ดโรค
ฮะ
นะแต่ว่าในความเป็นจริงคือไทยเนี่ยยังฉีดไม่มากพอเลยเพราะว่าวัคซีนไม่มีวัคซีนมาล่าช้าสั่งแล้วก็ยังไม่มาโน่นนี่ต่างๆ
คือ คือฉีดฉีด มากในระดับหนึ่งแต่ถ้าจะเปิดต้องให้อีกมากอีกกว่านี้เออ
ต้องให้ถึงเกณฑ์เกณฑ์ที่ฉีดเท่านี้แล้วถึงเปิดได้
คือ รัฐบาลเขาฉีดให้เยอะแล้วค่ะฉีดให้มากค่ะอันนี้ต้องอันไหนดีเราก็ต้องยอมรับเขาก็พยายามที่จะหามาฉีดให้กับเราเขาฉีดได้ในระดับที่โอเคแล้วถ้าตามหลักแล้วนะคะแต่ว่าถ้าเกิดเราจะต้องเปิดประเทศเนี่ยนอกจากการฉีดวัคซีนแล้วมันมีอะไรอีกหลายๆอย่าง
ครับ อืม
เช่นพรกฉุกเฉิน
อืม
นะคะหลายคนก็เป็นห่วงว่าถ้าสมมุติว่านักท่องเที่ยวมา landing เครื่องตอนตีสามอย่างเงี้ยมาจากจีนมาถึงกรุงเทพตีสามหรือมาจากฝรั่งเศสมาจากอเมริกาตอนตีสองอย่างเงี้ย
อืม อืม เออ
เขาจะต้องถูกจับเคอร์ฟิวไหม
เออ
และถ้าเขามาเป็นกรุ๊ปทัวร์เขาเดินกันสี่ห้าคนตอนตีหนึ่งตีสองเขาจะต้องถูกจับดำเนินคดีไหม
เออ
หลายคนเป็นห่วงเรื่องตรงนี้
เนี่ยหมอเรวัตก็พูดเหมือนกันนั่นแหละบอกว่าถ้าจะเปิดแล้วมันต้องแบบรองรับได้ทั้งหมดคือต้องแสดงให้เห็นว่าเราเนี่ยไม่ได้อยู่ในสถานการณ์ฉุกเฉินและก็ต้องไม่มีเคอร์ฟิว
อืม ใช่ ใช
นะฮะเพราะว่าสิ่งที่หมอทางด้านของหมอเรวัตพูดเนี่ยบอกว่าถึงลิซ่าเนี่ยจะช่วยโปรโมทได้อย่างไรก็แล้วแต่ถ้าบริหารจัดการห่วยก็ไม่รอดอยู่ดีประหยัดงบที่จะใช้ไปจ้างลิซ่าเนี่ยเป็นเงินภาษีประชาชนไม่รู้กี่ร้อยล้านดีกว่านะฮะเอามาแบบว่าตอบแทนแก้ไขอันอื่น
่ สรุป สรุปไม่ใช่สี่ร้อยนะคะสี่ร้อยนี่รวมค่าตัวรวมค่า organize และรวมค่าอะไรหลายๆอย่างนะคะจริงๆเมื่อเช้าฟังพี่สรยุทธ์ห้าร้อยนะ
อืม
ห้าร้อยเนาะห้าร้อยล้านนี่เป็นเงินภาษีประชาชนล้วนๆเลยนะคะแล้วก็จะเป็นเงินภาษีแน่นอนเพราะว่าเขาบอกว่าเขาจะขอรัฐบาล
อืม เออ
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นเอกชนแต่ถ้าตามพี่เต๋ามองอย่างเมื่อวานที่เรามองกันว่าไม่ไม่ไม่ให้ให้ให้มันสถานการณ์ดีขึ้นกว่านี้อีกดีกว่าไหม
อืม
ให้มันสภาวะเป็นปกติก่อนแล้วค่อยเอาลิซ่ามา
ครับ
ตอนนี้เราก็ใช้ศิลปินภายในประเทศก่อนไหมหรือ หรือถ้าอยากจะจัดจริงๆเนี่ยนะฮะก็อะไรเอาเงินตรงนี้เนี่ย ไอ้ห้าร้อยล้านเนี่ย
อืม
ไปดูเรื่องของวัคซีนไปดูเรื่องของน้ำท่วม
อืม อืม
ไปดูเรื่องของปัญหาเศรษฐกิจก่อนไหมปัญหาปากท้องสำคัญกว่าการเต้นระบำคอนเสิร์ต
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยหลายคนส่วนใหญ่มักจะไม่เห็นด้วยกับการที่จะตำน้ำพริกละลายแม่น้ำเพราะว่ามันสิ้นเปลือง
เออ ครับ เออ
นะคะมันสิ้นเปลืองมันไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยนะคะแล้วเข้ามาเขาร้องไม่กี่เพลงเขาฟันไปแล้วตรงนั้นเป็นวัคซีนไหมแต่ว่าเมื่อวานหลานไปฉีดวัคซีนมาที่โรงพยาบาลก็คือไปโรงของภาครัฐเนี่ยนะฮะหลานได้ฉีดไฟเซอร์นะ
อืม อ่า
ทำไมหลานถึงได้ฉีดไฟเซอร์เพราะเขาเป็นเด็กนักเรียน
อืม
อันนี้ก็เอออย่างเงี้ยดีเราก็จะชื่นชมอย่างเงี้ยเราชื่นชมนะคะหาวัคซีนดีๆมาฉีดให้เยอะๆให้จำนวนประชากรมัน
อืม อืม
เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ และฉีดเยอะๆดีกว่านะคะอย่าไปเอามาเลย
อืม ครับ
นะคะลิซ่าดูเมื่อไหร่ก็ดูได้ดูใน YouTube ก็ดูได้ทุกคนรักลิซ่าหมดเพราะลิซ่าคือคนไทยคือสัญลักษณ์ของความเป็นไทยแต่ตอนนี้มันไม่ใช่แค่วัคซีนอย่างเดียวมันมีน้ำท่วมมันมีปัญหาเศรษฐกิจด้วยแล้วก็มัน่จะมีพรกฉุกเฉินด้วยที่แบบว่าถึงแม้ว่าจะเลื่อนมาแล้วเป็นกี่โมงนะ
ครับ อืม ใช ห้าทุ่มตีสาม
จนถึงตีสามมันก็ไม่มันก็ไม่ตอบโจทย์เพราะว่า นักท่องเที่ยวเวลาเขา landing มาเมืองไทยเข้ามาตอนตีหนึ่งอย่างเงี้ย
อืม
อ่ะตีหนึ่งตีสองอย่างเงี้ย
ไม่แม่ต้องเราต้องบอกนี้ว่าอ่าที่มันมีเคอร์ฟิวอยู่เนี่ยจะเป็นกลุ่มพื้นที่ที่เป็นสีแดงเข้มสูงสุดไม่ได้ทางประเทศ
คือเคอร์ฟิวเนี่ยเราก็ต้องยอมรับว่าไอ้โรคโควิดเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวกับเคอร์ฟิวหรอกค่ะเราทราบกันดีว่าเคอร์ฟิวเนี่ยเอามากั้นอะไรเอามากันม็อบ
เออ เออ เออ
เออถ้าเราจะเปิดประเทศจริงๆแล้วเนี่ยเราต้องยกเลิกพรกตรงนี้ออกไปซะ นะคะไม่งั้น นักท่องเที่ยวกินกินเหล้าอยู่หรือว่ากำลังแดนแดนอยู่เอาต้องรีบกลับโรงแรมหรือถ้านักท่องเที่ยวไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับเคอร์ฟิวแล้วไปเดินอยู่แล้วโดนตำรวจรวบแทนที่จะได้ทัวร์ประเทศไทยกับแค่ไปทัวร์ลาดยาววิลเลจอย่างเงี้ย
อืม แต่ว่าตรงเดี๋ยวตรงโซนที่เป็นพื้นที่บางส่วนในกรุงเทพมหานครและปริมณฑลที่เป็นสนามบินเนี่ยเขาจะยกเลิก
เออ เออ
ยกไม่ใช่ทั้งกรุงเทพนะอย่างเช่นดอนเมืองอ่ะในในเวิร์กนั้นแบบการมาท่องเที่ยวเข้ามา
เออ เออ สุวรรณภูมิ
เอ่อสุวรรณภูมิ
อ่ะแล้วถ้าเกิดสมมุติว่าสุวรรณภูมิเรายกเลิกแล้วไอ้โรงแรมที่ที่นักท่องเที่ยวพักอ่ะอยู่แถวพื้นที่สีแดงทำไงอ่ะ
อ่า ซึ่งเดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวหลังสิบหกเนี้ยเขาจะมีการประกาศอย่างชัดเจน
อ๋อโอเคโอเค
อย่างบ้านโอมเนี่ยสุพรรณนะเคอร์ฟิวแต่หลังสิบหกเนี่ยไม่มีเคอร์ฟิวแล้ว
เออ โอเค
ตั้งแต่วันที่สิบหกนี้ไปเออ
อ่ะ โอเคอ่ะอย่างนั้นโอเคค่ะ
เดี๋ยวต้องรอดูว่า
ใจเย็นๆ
ว่าเขาจะเป็นพื้นที่ไหนเออ
คืออย่าไปเร่งอะไรเขาเยอะเดี๋ยวเขาประชุมกันพี่ก็ไม่ได้อะไรแต่ว่ามีคำถามที่หลายคนสงสัยมาก็ฝากถามมาเพราะว่าพี่ก็เชื่อว่ารัฐบาลเขาก็ต้อง
เออ ครับ
มีอะไรที่มันจะต้องยกเลิกแน่นอน
จริงๆถ้าจะเปิดประเทศมันมีเคอร์ฟิวไม่ได้เพราะหลายคนก็พูดว่ามันมีไม่ได้
มันมีไม่ได้ มีไม่ได้แล้วก็ให้มันเดินทางได้สะดวกขึ้นนะคะนะคะแล้วก็ให้มัน
เออ
คือคือพี่เต๋าพูดตรงๆนะโควิดเนี่ยเคยคุยกับหมอที่จุฬาที่เขาทำงานเกี่ยวกับเรื่องของโควิดเนี่ยเขาบอกว่ายังไงก็ไม่หาย ไปจากโลกใบนี้มันจะเป็นโรคประจำถิ่นไปตลอดไปจนกว่ามันจะมียาแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยที่มันจะรักษาได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องอยู่กับมันให้ได้ เราต้องป้องกันนะคะเราต้องดูแลตัวเองให้ดีที่สุดนะคะไม่ใช่ปล่อยปละละเลยพอติดโรคมาก็อ่านนู่นนี่นั่นแล้วก็สาธารณสุขเวลามีคนติดเยอะๆก็ต้องมีเขาเรียกว่า อะไรนะ ไม่ให้เหมือนเมื่อก่อนเตียงเต็มเตียงเต็มเตียงเต็มอันนี้ไม่ได้แล้วจะต้องมีแบบว่าเอาเข้าไปแล้วรักษาเขาได้เลยนะเอาเข้าไปแล้วดูแลเขาได้เลยนะอะไรอย่างเงี้ยแต่พี่เชื่อว่าทำได้พี่เชื่อว่าทำได้
อืม ครับ อืม อืม อืม
ใจเย็นๆใจเย็นๆค่ะมันต้องเปิดไม่ไม่เปิดเราตายกันหมดค่ะ
ครับ
นะคะ อืม
อ่ะนะครับเดี๋ยวจากเรื่องนี้ไปดูอีกเรื่องหนึ่งดีกว่าครับเป็นเรื่องอีกแล้วครับนะเต้ยจรินพรคอมเมนต์ ไอ จี โบเมลดาทำชาวเน็ตเดือดเลยครับ
ทำไมอ่ะ
ก็เป็นประเด็นร้อนแรงที่เกิดขึ้นและก็เป็นประเด็นที่แฟนคลับหลายคนเนี่ยกำลังจับตาดูในความสัมพันธ์ของนางเอกสาวคนสวยอย่างโบเมลดาและก็พระเอกร่วมช่องอย่างอาเล็กธีรเดชนะครับซึ่งก่อนหน้านี้เพจดังใน Facebook ก็ได้มีการโพสต์เรื่องราวทำชาวเน็ตหลายๆคนเนี่ยโยงไปที่คู่กับโบแล้วก็อาเล็ก
อ่า
ล่าสุดนะฮะใน อินสตาแกรม ของคุณโบเมลดาเธอก็ได้มีการโพสต์ภาพของตัวเองนะโดยหลังจากนั้นอดีตแฟนของอเล็กเนี่ยอย่างเต้ยจรินพรก็เข้าไปคอมเมนต์
ว่า
หลังจากนั้นก็มีชาวเน็ตเข้าไปคอมเมนต์โพสต์ว่าน้องโบรู้ไหมว่าตอนนี้มันว่อน YouTube แล้วโบ แฟนอเล็กอ่าแล้วเต้ยกับโบควรจะทราบว่าตอนนี้นักข่าวทุกสื่อหลายช่องมันจ้องจับตาดูกันอยู่
แล้วไงอ่ะ โอ้
กับที่เต้ยเนี่ยมาคอมเมนต์น้องโบก็เล่นไปเขียนลงลงคลิปกันหมดว่าเต้ยอดีตแฟนเก่าอเล็กธีรเดชไปคอมเมนต์โบแฟนใหม่ของอเล็กเพราะว่ารายการอนุนี่นาอะไรจะไม่เข้าใจไหมเข้าใจ feel นี้ไหมแต่จริงเขาเป็นเพื่อนกันไง
อ่า แล้วทำไมไม่ inbox ไปหา
ไม่ก็เป็นการเขาไม่ได้พวกเขาก็โพสต์ถึงเรื่องอื่นไง
เข้าใจ
อันนี้อีคอมเมนต์ชาวเน็ตไม่คุณ
อ๋อเหรออ๋อ
เต้ยเขาเม้นแบบปกติไงแม่เพื่อนกันเม้นมันจะไปก็เม้นใต้รูปไง
อ๋อ อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
เอ อเนี่ยอ่า เอฟ ซี ตลอดไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วคราวนี้คือแบบว่า
แล้วไม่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 ควรไป
คือ
เอฟ ซี ตลอดไปในเต้ยจรินพร
อะไร
โบเบลดาไม่ควรไป เอฟ ซี เต้ยจรินพร
เนี่ยวงทุกรูป
เพราะว่าเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่ามันมีประเด็นกันอยู่
อืม
ถึงแม้มันจะไม่ได้เกี่ยวพันอะไรกันแต่ว่าเราก็ต้อง save ตัวเราเองด้วย
อืมก็อย่างที่ชาวเน็ตพูดไงว่าตอนนี้มันก็คนจับตาดูอยู่
ใช่คนจับตาดูอยู่แต่ก็ไม่เป็นไรหรอกค่ะเดี๋ยวเขาจะเปิดประเทศแล้วเดี๋ยวมันก็จะมีอีวงอีเวนต์แล้วเดี๋ยวเราก็รับอีเวนต์กันไปต่อค่ะลูกค้านี่แหละค่ะหน้าที่ของพวกเรา
เออ เออ ได้เงินเด้อเนาะมีอีเวนต์เหอะดาราจะได้ได้เงินกันนักข่าวก็อ่อกทำข่าวกัน
เออ ใช ดาราลำบากกันเยอะนะคะตอนนี้
เนี่ยพวกเราก็จะได้มีข่าวทำกัน รู้ไหมทุกวันนี้หาข่าวยากยากเพราะดาราทำอะไรนอน
เออ ไม่ยากไม่ยากไม่ ไม่ใช่ส่วนใหญ่จะเอาจากใน Instagram
เออ
ดูจาก Instagram ดูจาก Facebook
อืม
นะคะแล้วก็ไม่รู้ว่าดาราเล่นเองหรือเปล่าบาง Facebook ก็เป็นผู้จัดการเล่นให้
เออ พี อาร์ มาพี
เออพี
อาร์ กันไป
อาร์พี อาร์ กันไปนู่นนี่นั่น
เออ
นั่นแหละค่ะ
ครับ
เหนื่อยนะคะ ก็เดี๋ยวรอค่ะเราเปิดประเทศคงจะได้มีอีวงอีเวนต์แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดโควิดมันยังไม่มันยังไม่ได้หายไปจากโลกใบนี้นะคะเราต้องป้องกันหนึ่งฉีดวัคซีนให้ครบนะคะสองเนี่ยใส่แมสล้างมือให้สะอาดนะคะแล้วก็พยายามหลีกเลี่ยงในสถานที่ที่มันจะต้องเสี่ยงสุ่มเสี่ยงกับการที่จะมีโควิดนะฮะ
ใช่ กาดอย่าตกกาดอย่าตก
โอ้ยกูเห็นกาดไม่เคยตก ตัวลงที่กาดที่มันติดติดติดกันมามันไปดูดีๆโอไม่ใช่เกิดประชาชนจะเกิดจากประชาชนกาดตก
เฮ้ยเกิดจากใครนะเกิดจากใครอ่ะ เกิดจากใคร
เกิดจาก ให้กูพูดทำไมล่ะเขาก็พูดกันไปหมดแล้วว่าเกิดจากใครไอ้สองสามรอบที่มันผ่านมาทั้งหมดมันเกิดจาก
เกิดจากประชาชนไหม
ไม่ได้เกิดจากประชาชน
แต่คนโดนโทษโทษใคร
เวลาโดนโทษโทษประชาชนเออไม่ได้เกิดจากประชาชนเกิดจากอ่ะนั่นแหละนะฮะ
เออ เออแต่คนที่เดือดร้อนคือใคร
พวกกูนี่แหละเออนะคะอ่ะเดี๋ยวพักกันสักครู่หนึ่งก่อนคุณผู้ชมนอนดีกว่าคุณผู้ชมนะดีไนท์สองเม็ดนะคุณผู้ชมนะฮะสารสกัดหลักๆก็คือ
ครับ
แอล ที อานีนะออกฤทธิ์คล้ายกัญชงรู้สึกทำให้ร่างกายเราผ่อนคลายนะฮะ
เออ
สารสกัดจากกาบาทำให้ผลิตสารตัวหนึ่งขึ้นมานั่นก็คือ growth hormone นะฮะสร้างความเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าไปลดความวิตกกังวลนะฮะ
อืม
ไปลดความวิตกกังวลลดความเครียดทำให้เราหลับได้ลึกขึ้นแล้วก็คาโมไมล์อีกตัวหนึ่งก็คือทำให้เราหลับสบายหลับลึกมากยิ่งขึ้นวันนี้ดีไนท์มาในโปรโมชั่นที่ต้องบอกไว้ก่อนว่าจับต้องได้ครับ
ถูกต้องแล้วครับใครสนใจโปรโมชั่นรีบแคปหน้าจอแล้วไปบอกทางด้านของแบรนด์ได้เลยกับ ดี ไนท์ นะฮะหนึ่งกล่องมีสิบแคปซูลวันนี้ซื้อหนึ่งเราแถมให้อีกหนึ่งพิเศษราคาเพียงแค่ สาม ร้อยแปดสิบ บาทเท่านั้นนะครับแถมจะส่งฟรีด้วยนะฮะใครสนใจเบอร์ขึ้นด้านล่างแล้วกับ ดีไนท์ครับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด หก เก้า สี่ หก เก้า สาม หรือว่าที่ ไลน์ แอดครับพิมพ์ แอดไซน์ ตามด้วย ดีไนท์เพราะดีไนท์นั้นดีต่อสมองดีต่อร่างกายและดีต่อคุณนั่นเองนะจ๊ะ
พักสักครู่หนึ่งก่อนครับ
ครับ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ